สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆคอเป็นหนังด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์หนังเรื่องนี้ครับ จักรพรรดิ Napoleon นะฮะผมก็หนังเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานการกำกับของริดลีย์สกอตนะฮะเรื่องล่าสุดนะครับซึ่งว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะดูดีหรือไม่ได้ดูนะเพราะว่าประวัติศาสตร์เรื่องราวของ Napoleon อะไรเงี้ยผมก็แทบจะไม่รู้รู้จักเลยแล้วก็ไม่เคยเรียนรู้เลยนะครับกังวลอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยจะดูรู้เรื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆหนังเนี่ยเรื่องนี้เป็นของอันนี้นะ original ของ Apple นะ Apple ที วี Plus นะครับแต่มันเข้าโรงภาพยนตร์ด้วยซึ่งก็คงจะเข้า Apple ทีหลังละมั้งไม่รู้ว่ากี่เดือนนะช่วงนี้หลายๆเรื่องเนี่ย Apple ที วี Plus ก็มาเข้าโรงภาพยนตร์ก่อนนะครับอย่าง Killers of the Flower Moon ก็เข้าโรงภาพยนตร์ก่อนที่จะเข้าสตรีมมิ่งเหมือนกันนะมาทีนี้มารีวิวกันแบบสั้นๆแล้วกันนะหนังเรื่องนี้หนังเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางขึ้นสู่การครองอำนาจของ Napoleon โบนาปาร์ตนะฮะผ่านมุมมองความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างเขากับโจซีฟีนนะฮะหญิงสาวที่เป็นรักแท้หนึ่งเดียวของเขาแล้วก็แสดงให้เห็นถึงกลยุทธ์ทางการเมืองและก็การทหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลตามเรื่องย่อที่ผมอ่านไปเลยครับถ้าใครเป็นแฟนประวัติศาสตร์ของจักรพรรดิ Napoleon อยู่แล้วเนี่ยคุณไปดูหนังเรื่องนี้เพื่อเติมเต็มประวัติศาสตร์เติมเต็มภาพเรื่องราวช่วงเวลาสำคัญที่ Napoleon โบนาปาร์ตเนี่ยทำได้เลยนะครับอ่าอันเนี้ยผมว่าดีเลย เราอาจจะเคยอ่านหรืออาจจะเคยฟังอะไรเงี้ยมันยังไม่เห็นภาพไงแต่ริดลีย์สกอตเนี่ยกำกับมาแต่ละฉากแต่ละฉากเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก production นี่คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยอย่างที่ผมบอกไปนะเห็นเขาว่า budget เนี่ยสองร้อยล้านเหรียญเลยนะฮะทุนสร้างมหาศาลอยู่พอสมควรนี่เป็นหนังสตรีมมิ่งนะถือว่าลงทุนเนี่ยไม่ธรรมดาคือผมว่า มันอลังการจริงๆนะถ้าคิดถึงในแง่ประวัติศาสตร์ฉากสงครามอะไรเงี้ยเสียงปืนใหญ่ตั้มตั้มตั้มอะไรอย่างงี้เนาะภาพที่โอ้โหสวยมากๆนะครับแต่ละฉากที่รบกันนี่คือแบบโอ้โห นี่เหรอวะสงครามในยุคนั้นอะไรเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับส่วนเรื่องเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้ก็ลองๆลงมาที่ทำได้ดีมากๆส่วนที่ผมชอบอีกอย่างก็หนีไม่พ้นนักแสดงนะผมว่าวาคินฟินิกซ์ผู้ซึ่งที่ตอนนี้ฮอตเหลือเกินแสดงหนังค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยได้รางวัลออสการ์จากโจ๊กเกอร์ใช่ป่ะในเรื่องนี้ก็แสดงได้ดีนะเป็น Napoleon ที่แบบว่า ออกแนวมีมุมอ่อนโยนให้เราได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะในเรื่องของความรักในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงวานิซ่าเคอร์บี้ก็ต้องชมนะฮะเป็นโจซีฟีนโอ้โหสวยชิบหายเลยครับเรื่องนี้สะพรึงมากถ้าใครเห็นวานิซ่าเคอร์บี้น่าจะแบบว้าวซ่านะมีฉากทรงฉากเซ็กกับวาคินฟินิกหลายฉากเลยนะครับตับตับตับกัน นัวเนียกันเลยทีเดียวส่วนนักแสดงคนอื่นๆแม่งยังไม่ค่อยโดดเด่นนะถ้าให้พูดถึงนะครับนี่คือจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ที่ผมอยากจะรีวิวนะใครชอบประวัติศาสตร์ใครชอบเรื่องราวของ Napoleon ผมว่าดูเรื่องนี้เติมเต็มภาพในจินตนาการแน่นอนครับส่วนข้อเสียของหนังเรื่องนี้สำหรับผมนะครับอันนี้เป็นข้อเสียของผมเองด้วยความที่หนังเนี่ยเป็นแนวอิงประวัติศาสตร์ผมว่ารู้สึกว่าการกำกับภาพอะดีแต่การเล่าเรื่องเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับรู้สึกเลยว่าเราดูไปเนี่ยหนังค่อนข้างเล่าเร็วนะจริงๆหนังมีเวลาเกือบสามชั่วโมงแต่ด้วยความที่มันเป็นหนังประวัติศาสตร์การเล่าสามชั่วโมงแล้วไปเน้นจริงๆเนี่ยมันแอบค่อนข้างเป็นหนังแนวหนังรักซะด้วยซ้ำนะไอเรื่องความสัมพันธ์ของ Napoleon กับเมียเนี่ยอันเนี้ยทำได้ดีมากปูมปมตรงเนี้ยแต่เรื่องการเมืองเรื่องสงครามอันเนี้ยผมว่าเนื้อหาตรงเนี้ยถ้าใครไม่แน่นอาจจะดูแล้วไม่อินไม่จอยสักเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ Napoleon อะไรมาก่อนเนี่ยโอ้โหมึนตึ๊บแน่นอนครับเพราะว่าไปเร็วมากแล้วมันเล่าเป็นปีเป็นปีด้วยปีหนึ่งทำอะไรปีหนึ่งมีอะไรสำคัญแล้วก็ skip ไปเลยอีกปีหนึ่ง skip skip แบบ time skip เรื่อยๆซึ่งมันอาจจะแบบทำให้ไม่ไปติดต่อแล้วก็ไม่ได้รู้นะครับว่าสงครามที่ Napoleon ไปทำเนี่ยเป็นสงครามอะไรบ้างอย่างเชิงลึกซึ้งนะคือจะต้องแม่นและต้องรู้เรื่องราวสงครามมาก่อนคนขาจรเข้าไปเนี่ยมีงงแล้วก็อื่นๆแน่นอนนะแต่ถามว่าน่าเบื่อไหมระหว่างทางผมว่ามันรู้สึกอึดอัดแต่ไม่น่าเบื่อมากดูได้เรื่อยๆครับแต่ไปหนักทางเป็นหนังรักซะหน่อยเนาะก็อย่างว่าเนื้อเรื่องย่อมันบอกว่าเล่าผ่านมุมมองความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของทั้งคู่นะ Napoleon กับโจเซฟีนคู่นี้ก็รักกันชิบหายเมียทำผิดอะไรยังไงมีชงมีชู้เนี่ยผัวนี่แม่งรักอย่างเดียวเลยรักจริงๆนะครับก็รีวิวแบบสั้นๆแล้วกันเรื่องนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรมากมายนะเพราะผมก็ไม่ได้มีความคลั่งหรือแบบเป็นแฟนประวัติศาสตร์อะไรเรื่องนี้เลยนะครับถ้าให้คะแนนสำหรับผมนะตัดเกรดผมว่า production น่ะมันดีแต่การดึงเรื่องให้คน joy กับเนื้อหาเนี่ยยังไม่ถึงเท่าไหร่ถ้าให้แบบตามความคิดของผมนะผมให้หกเต็มสิบนะ อาจจะน้อยสำหรับใครบางคนเนี่ยผมให้แค่นี้แล้วกันนะถ้ามันเล่าได้ดีกว่านี้น่าติดตามกว่านี้ไปกับสงครามด้วยผมว่าแม่งจะดีกว่านี้เยอะเลยคือมันเหมือนเป็นเรื่องราวของ Napoleon ในฉบับย่อครับถ้าไปฟังมาก่อนมันน่าจะอินได้กว่านี้นะเออไม่รู้ดิใครแบบฟังประวัติศาสตร์มาเยอะไปดูหนังเรื่องนี้คิดยังไงก็ลองพูดมาหน่อยผมก็อยากรู้มุมมองของคนที่รู้เยอะๆกว่านี้เหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเข้าไปดูนะที่ให้คะแนนเยอะมาเป็นหกเนี่ยเฮ้ยผมชอบไคลแม็กซ์มากนะ ฉากสู้รบกันไคลแม็กซ์เนี่ยโอ้โหให้เราเห็นแบบแนวรบของแต่ละฝั่งใช่ไหมตอนที่ฝรั่งเศสปะทะกับอังกฤษเนี่ยโอ้โหสะพรึงมากเลยนะมีหนังแนวนี้ไม่กี่เรื่องหรอกครับที่ทำออกมาได้อลังการแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหสงครามมันดูน่ากลัวอะไรอย่างนี้ดีนะนักรบแต่ละคนทหารนี่เหมือนเป็นเบี้ยเป็นอะไรอย่างนี้เลยชีวิตนี่คือไม่มีค่าเนาะไปรบไปอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนี่โอ้โหน่ากลัวไม่อยากให้มีสงครามเนาะ Napoleon นี่เจ้าแห่งสงคราม สุดท้ายพาคนตายกว่าสามล้านคนเลยตั้งแต่เขาทำสงครามมาโหดจัดนะครับจักรพรรดิ Napoleon ครับถ้าใครดูมาแล้วรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็ก่อนจะลาจากกันไปผมขอฝากอีกช่องหนึ่งของผมด้วยนะครับชื่อว่าช่องอคติหนังนะครับเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับเอาไว้รีวิวซีรีส์สตรีมมิ่งอะไรอย่างนี้นะผมจะไลฟ์สดเป็นหลักนะครับถ้าใครไม่ได้เห็นผมรีวิวหนังเรื่องไหนผมก็รีวิวที่ช่องนั้นนะไปตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้านะครับ bye bye ไปก่อนครับ